ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
มึงจะรบกับเขมรนะ สามปีนะมึงข้ามเขตแดนให้ได้ก่อนนะ มึงรู้ไหม ไอ้แค่มึงใช้เวลาไปเก็บกู้ระเบิดเนี่ยก็ ใช้เวลาสามปีไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
เขมรเยาะเย้ยประเทศไทยบอกโอ้โหเนี่ยนะ คนไทยจะรบกับเขมรเหรอรออีกสามสิบปีไปกู้ระเบิดให้มันได้หมดก่อนว่าอย่างนั้น นี่เขมรปากแจ๋ว นะ โอ้เนี่ยครับเขมรหัวเราะเยาะประเทศไทยแล้วตอนเนี้ย นะนะมาหาว่าประเทศไทยเหยียบกับดักระเบิดตัวเอง อืมดูนะดูมันดูมันพูดเข้าสินะครับ โอ้ยนะ ไม่รู้จะพูดยังไงกับไอ้เขมรดีวะ นะ เออ นะครับ ไอ้กับดักระเบิดนะนะมันมาจากรัสเซียนะคนไทยเขาเก็บกู้ได้หมดแล้วแต่ไอ้ที่มันมาวางใหม่เนี่ยนะเขมรมันมาวาง นะใครมันจะไปบ้าเหยียบกับระเบิดตัวเองก็บ้าเปล่า เออ นะ โอ้โห ปากดีดูสุดๆเลยดูสินะครับ เออ เนี่ยดูสิฮะ นะ มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอ่ะจุดที่คนเขมรมาเยาะเย้ยดูถูกทหารไทยมันถึงจุดนี้ได้ยังไงอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรนะผู้ชม มันเป็นเพราะรัฐบาลชุดนี้ไหม เออทุกวันนี้ก็ยังไม่ตอบโต้นะทุกวันนี้ก็บอกให้ทหารอดทน กลัวเกิดสงคราม เออไอ้ภูมิธรรมอ่ะ กลัวเกิดสงครามหวั่นเกิดสงคราม โอ้ย นะ เออเป็นลูกเบี้ยลูกไล่เขมรอยู่อย่างเงี้ย นะมีเคยออกมาแถลงการไหมว่าเขมรเนี่ยนะเอ่อกระทำการลุกลานเรานะเขมรพยายามจะมายึดประเทศเราอย่างเงี้ยมีเคยมีตอบโต้อะไรสักอย่างไหมไม่มี นะมีแต่แต่เหตุทหารเขมรเนี่ยประกาศเนี่ยปราสาทเป็นของเรานะ เนี่ย มันประกาศเปล่าเปล่าเปล่าประชาชนมันก็มากวนตีนประเทศไทยเปล่าเปล่าเปล่า ประชาชนเขมรก็มาเที่ยวปราสาทแล้วก็นี่แหละปราสาทของเรานี่แหละปราสาทของเรา เนี่ยแทนที่ประเทศไทยจะประกาศนี่คือแผ่นดินไทย นะ ประกาศไปสิ ไม่มีนะเขมรมาลุกลานประเทศไทย ขอให้ท่านหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ถ้ามาท่านไม่หยุดเราจะปิดชายแดนประกาศไปสิ ประกาศเป็นไหม ในแอดมินเขียนคำประกาศให้ และนี่ล่าสุดติดกล้องวงจรปิดลุกล้ำเข้ามาใน นะส่องมาในประเทศไทยโอ้โห นะ เอาไปกันใหญ่แล้วมาถึงจุดนี้กันแล้วโอ้ตายตายตาย นะ ทางการ รัฐบาลแบบอ่อนด้อยมากนะไม่มีความเกรงขามไม่มีความอะไรเลย นะครับ เออแทนที่จะประกาศไปห้ามเขมรเข้ามาบุกลุกล้ำและประกาศตน นะแสดงตน ถ้าแสดงตนนะลุกล้ำประชาธิปไตยลุกล้ำอธิปไตยเราจะปิดชายแดนประกาศไปสิ รออะไรกลัวอะไรกลัวเขมรเหรอ นะ เออกลัวเกิดสงครามกลัวเกิดสงครามนั่นแหละ ฮะ โอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ